สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับในซีรีส์กระโดดยิง อันนี้คือท่าสุดท้ายแล้วจะเป็นท่าที่ 6 นะครับ ท่าของการหมุนตัวกระโดดยิง หรือพลิกตัวกระโดดยิงในการสลัดตัวประกบนะครับ โอเค เราไปดูกันว่ามีกี่ขั้นตอนวิธีการทำทำอย่างไรกันบ้าง ไปกันเลย โอเคนะครับ วิธีการยิงประตูในแบบพลิกตัวกระโดดยิง ขั้นตอนที่1นะครับมันคือการขั้นของการรับบอลเราต้องรับบอลมาจากเพื่อนใช่ไหมครับ เมื่อเรารับบอลมาแล้วเนี่ย จะมีเท้าซ้ายนำเท้าขวาตาม เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วโอเค วิธีการทำขั้นที่2นะครับ จะเป็นการพลิกตัวก้าวขวา นะครับ แล้วก็ก้าวซ้าย เอ็กขึ้น ขั้นที่3จะเป็นขั้นของการยิงและ เมื่อเราเทคตัวขึ้นจะเหมือนการยิงแบบกระโดดยิง เพราะฉะนั้น ขั้นที่ 4 ก็คือขั้นของการลง นะครับ การลงเนี่ยเราจะใช้ขาเดียวลง แนะนำว่าให้เป็นขาที่ใช้กระโดดขึ้นอย่างขาซ้ายถ้าใช้มือขวายิง ส่วนใช้มือซ้ายยิงให้ใช้ขาขวาลงนะครับ เพราะว่าเราใช้ขาขวาเทคเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในแบบวิธีการยิง ในเพเต็มครับ โอเคนะครับ จบลงไปแล้วสำหรับการยิงประตูในแบบที่ 6 นะครับ เราจะมาทบทวนกันตั้งแต่แบบแรกนะครับ แบบที่ 1 คือการ ยิงเหนือหัวไหล่นะครับสำหรับ beginner หรือผู้เริ่มเล่นใหม่นะครับ ควรจะฝึกยิงจากท่านี้ก่อน เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดไปในท่าต่อไป ท่าที่ 2 จะเป็นท่าของการกระโดดยิง กระโดดยิงเนี่ยจะเป็นท่าในการจัมป์เพื่อเพิ่มแรงในการยิงนะครับโอเคท่าที่ 3 จะเป็นลูกต่ำลูกที่เอาไว้สำหรับยิงเพื่อให้ผู้รักษาประตูรับยาก หรือใช้ในการหลอกล่อ ผู้บล็อกแล้วก็ผู้รักษาประตูได้ด้วยท่าที่4นะครับจะเป็นท่า ขว้างข้างยิงข้างนะครับ จะเป็นท่าที่สำหรับ ยิงประตูหลบสิ่งกีดขวางหรือผู้บล็อกนะครับ ท่าที่ 5 คือการพลิกตัวในกรณีที่เราไม่ได้หันหน้าหาประตู เราไม่ได้ทำเกมรุกแบบหันหน้าหาประตู เราเป็นเกมรุกแบบกำแพง นะครับ การยิงแบบนี้จะมีผลทำให้เราได้แต้มสูงมากนะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายท่าที่ 6 เป็นการพลิกตัวกระโดดยิง เพื่อเพิ่มแรงเหวี่ยงและโมเมนตัมในการยิง แล้วก็การหลบศัตรูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมาก ซีเกม Yesterday อย่าลืมเป็นร้อนในนะครับ